เอ้า เอมเองเหรอ มาทำอะไรอ่ะ
กำลังอยากเจอตัวพี่พักอยู่พอดี
อยากเจอพี่
เห็นว่าคุณย่ามอบหมายให้ส้มพอเตรียมงานประมูลอยู่ เอ็มอยากรู้ว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
เอมอยากรู้ไปทำไม นี่เอมเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่พักไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเอ็มถามก็ตอบ
นี่เอมกล้าทำกับพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
มากกว่านี้เอ็มก็กล้า ในเมื่อพี่พักเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างนางส้มพอก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูของเอ็ม
ปล่อยฮะ
นุช
เจอไหมพงษ์
คุณชาติไม่ได้อยู่หลังร้านนะ
พี่ชาติไม่เคยหายไปแบบนี้มาก่อนทำยังไงดีอะพงษ์
เอางี้เดี๋ยวนุชปิดร้านเลยพงจะพาพอส้มเนี่ยไปฝากกับป้าเล็กเดี๋ยวพงกลับมารับ
จ้ะ
ปิดร้านเลย พอส้มลูกไปอยู่กับป้าเล็กก่อนนะลูกนะไปไปไป
จะทำอะไรอ่ะ
นางแซ่บพอใช่ฉันเองอ่ะเธอจะทำอะไรอ่ะ
คุณพักโอเคไหมคะ
ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เลือกหรอกนะว่าพี่จะอยู่ข้างใคร เพราะอย่างน้อย เอมกับพี่ก็โตมาด้วยกัน แต่สิ่งที่เอมทำกับพี่เมื่อกี้ มันยิ่งทำให้พี่มั่นใจว่าพี่อยู่ข้างส้มพอ
พี่พัก เพราะแกคนเดียวแกจะแยกทุกอย่างไปจากฉันเลยใช่ไหม
พอได้แล้วเอ็ม ทำอะไรเกรงใจคุณท่านบ้างสิ นี่มันที่ทำงานนะ
มากันเยอะขนาดเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรหมู่นะ
ผมไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว อย่ามาปากดีที่นี่